วันละ3 มื้อนะครับเพราะว่าเราจะต้องเพิ่มน้ำหนักตัวเองครับ คอยดูว่าฟอร์ดจะเพิ่มได้กี่โล แซ่บแซ่บหลายครับแซ่บหลาย พี่มนตรี ไปดิ ไปสัก17-30นะไนกี้ ตอนนี้หนัก65ครับ จากหนักสัก75จะเพิ่ม10 โล กินกับอะไรครับน้องฟอร์ด คะน้าเอ้ยกะเพราหมูสับครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปมอ ต้องกินตามเสียแล้ว มันเป็นบางร้านนะครับมันไม่ได้แบบ อันนี้พูดตรงๆเลยนะมันไม่อร่อยทุกร้านนะ เห็นแล้วก็หิวตาม สุดท้ายแล้วครับ ใครจะไปมอก่อนไหมครับเดี๋ยวจะพาขับรถไป ฉันดมก็อ้วนแล้วแค่ฉันดมก็อ้วนแล้ว ออกกำลังกายนะครับ โอ้โหจุกเลย อยากให้โรงเรียนมีแค่วิชาพละ เดี๋ยวจะพาขี่รถไปมอนะ ใครจะอยู่ดูก็อยู่เนาะ เดี๋ยวจะพาซิ่งไป อะไรนะอยากให้ อะไรเมื่อไหร่จะจบอีกปีครึ่งฮะ ไปแล้ว สักอึกหนึ่ง เดี๋ยวพาขี่รถไปมอนะครับพาไปชมบรรยากาศ
พักอยู่นี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
กับข้าวอร่อยมากเลยครับ
เหรอครับขอบคุณค่ะ ว่าจะสั่งปลามากินอยู่เด้
ปลาที่ไหนครับ
ปลาตะเพนนั่นเอง
อ๋อปลาพี่แพรรี่เหรอครับ
มีคนบอกว่าอร่อย
เดี๋ยวเขาก็มาครับอาทิตย์หน้า
เมื่อไหร่
อาทิตย์หน้าครับ
เขาจะได้ติดของมาไหม
เดี๋ยวผมบอกให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวมาเอาอยู่นี่เนาะ
ได้ครับเดี๋ยวเขาก็มานี่แหละครับ
ร้านไหน โอเคครับขอบคุณ
ครับผม
ค่ะ
ไปวิ่งกัน จะเอากล้องหน้าหรือกล้องหลังครับ จะเอากล้องหน้าหรือกล้องหลังเอ่ยเอากล้องหลังดีกว่าเพราะออกมาข้างนอกแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวพาขี่รถไปมอกัน FC ทั่วไทย โอ้โหอากาศดีมากสุดยอด วิถีชีวิตเซเลบมากๆขับรถไลฟ์สด มอเตอร์ไลฟ์สักพักชน โอ้ยรถจะล้มไหมเนาะพอดีว่าฟอร์ดเป็นแบบมือโปรขับรถอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะพาขี่ไปดู วงเวียนช้างสักหนึ่งรอบให้ย่อยให้อาหารย่อยแล้วเราก็จะไปวิ่งกันนะครับ ไม่มีรถเลยไปกทมฝนตกแล้ว บุรีรัมย์อากาศดีมากเลยครับ นี่จะบอกว่าไฮไลท์บุรีรัมย์ตรงนี้ก็คืออีกที่หนึ่งเลยครับ ช่วยด้วยนะครับทุกคนถ้าสมมุติว่าแบบเกิดอะไรขึ้นมา กาแฟยังมีอยู่นะครับ นี่โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวพาขี่วนรอบหนึ่งนะครับ อ้าวไปเลย นี่เลยอันนี้คือแบบแลนด์มาร์คของบุรีรัมย์อีกที่หนึ่งเลยนะครับ นี่ สุดยอด ช่วงเย็นรถก็จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าที่พักฟอร์ดอยู่ไม่ไกลจากมอครับแป๊บเดียว สวยมากแม่ชอบแม่ต้องมาเที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในมอนะเดี๋ยวขอขี่แรงแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นประตูที่2ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับเราก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้ว แน่นอนอยู่แล้วต้องมานะครับแม่ ดูนะครับลูกระนาดของบุรีรัมย์ก็จะแบบ สูงเหมือนภูเขาเลย นี่ ใครไม่เบรกก็คือเตรียมเลยครับซื้อโรงรอเลย ขับรถระวังด้วยนะครับน้องฟอร์ดโอเคครับ ข้างในมอจะไม่ค่อยมีรถแล้วครับ เกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้ว อีกประมาณ1 นาทีถึง เมื่อกี้รุ่นน้องวิทย์กีฬานะครับ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวันนี้แบบคนมาวิ่งเยอะเลย ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว โอ้โหคนเต็มเลยครับวันนี้ สวัสดีคุณลีโอ มาวิ่งเหรอ ฮะ นี่ครับจะให้ดูบรรยากาศในมอ คนก็จะมาซ้อมบอล ไปมาวิ่ง ทุกวันเลยเมื่อไหร่ลีโอจะมาวิ่งเนี่ย
รอพ่อไอ้บอลมาอยู่
วันนี้เหรอแสดงว่าวันนี้ก็วิ่ง เดี๋ยวเรารอคุณอุ้มพัฒมนกับคุณกิติพลก่อนนะครับเราจะวิ่งคนเดียวไม่ได้ แสงดีมาก
รองเท้าก่อน
อะไรนะ
รองเท้า
อยู่ไหน ถึงแล้วนะครับบรรยากาศดีมากๆเลย เม้นมาคุยกันได้นะครับ โอ้ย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  เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนเดี๋ยวจะไลฟ์สดรอเพื่อนก่อน ฝนตกไหมคะไม่ครับอากาศดีมาก หาฟิลเตอร์ใส่โอ้ยไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง ไม่ต้องใส่ก็ดูดีแล้ว บอกแฟนเก่าเธอ ร้องวอนวัยรุ่นให้ฟังหน่อยค่ะ มันร้องไงเนาะวอนวัยรุ่น เข้าร่วมเลย น่ารักพี่แพรรี่เหรอพี่แพรรี่อยู่จันทบุรีครับ เราอันนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ บอกแฟนเก่าเธอว่าอยากจะมี ไหน ไหนสิมา นี่นะครับจะให้ดูบรรยากาศคนวิ่งเดี๋ยว นี่ คนจะมาวิ่งแบบนี้ทุกวันเลย
ฮัลโหลกำลังจะไปจ้า
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคจ้า
โอเคโอเค อะไรบีมอะไรอ่ะบีมมาวิ่งไหมไม่ครับฟอร์ดมากับเพื่อนเฟอร์ออกมาอย่างเงี้ยมากับ พระ มากับเพื่อนพระ วิ่งที่ไหนหลานกลับ บ้านหรือยังลูกฝนตกไหมไม่ครับวันนี้ฝนไม่ตกครับอากาศดี วอนวัยรุ่นน้องต้องร้องได้เดี๋ยวฟอร์ดเปิดหาเลย วอนวัยรุ่น วอนวัยรุ่นวอนวัยรุ่น นี่เปิดแล้วครับ อ๋อ
วันนี้วอนวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับสำหรับวัยรุ่นทุกท่านครับ
เกิดโมเจียดมันนึ อยากรอมันเธอ กรุงเทพตกหนักมากๆเลย เกิดโมเจียดมันนึ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ยืดแล้ว หรือว่าจะไปด้วยถ้าจะไปด้วยบอกนะ ถ้าจะไปด้วยบอกนะครับจะพาไปเดินเล่นๆ บุรีรัมย์ฟ้า สว่างเชียวใช่ครับสว่างมาก จะไปวิ่งด้วยกันไหมหรือว่าจะพอแค่นี้ จะได้ลงเลยครับ แม่ไปงานศพ3 วันอยู่ตรงสี่แยกวัดจำปาไม่ได้น่าเที่ยว จำไม่ได้ น่าเที่ยว ถ่ายตอนวิ่งด้วยจ้าก็อ๋อจะให้ไลฟ์สดตอนวิ่งด้วยเลยใช่ไหมครับ ส่งดาวมาให้ก่อนถ้าอยากให้ไลฟ์สดตอนวิ่ง ส่งดาวมาให้ก่อนเร็ว จะได้มีกำลังใจ เขาเพิ่งรู้ว่าออกรายการได้ อู้ พี่แพรรี่ทักมา พี่แป้งบอกว่า อ้าว ไป โอ้ มีเรื่องอีกแล้ว มีเรื่องอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวโทรหาพี่แพรรี่เลย <coughs> ฮัลโหลครับ
อะไรคะ
นี่
อะไรอ่ะไลฟ์สดนะเดี๋ยวนี้มีไลฟ์สดนะ
ใช่ไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดกับใครอ่ะ
นี่กาลิโอครับ
มาดีค่ะ ทำไมไม่วิ่งอ่ะทำไมมัวแต่ไลฟ์อ่ะทำไมไม่วิ่งล่ะ
รอเพื่อนมาก่อนไงฟอร์ดวิ่งคนเดียวไม่ได้
อ่ะเป็นอะไรคะก็ให้เพื่อนแบกขาเหรอคะหรือว่ายังไงวิ่งคนเดียวไม่ได้
ใช่เดี๋ยว เวลาล้มอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เดี๋ยวเวลาแบบหมดแรงไม่มีใครแบก
เดี๋ยวไปแบกให้ไหม
<laughs> ตอนนี้พี่ต้องแบกปลาก่อนนะครับ
โอ้ยไม่ไหวนะคะที่รักงานเยอะมากเลยนะมาเป็นผู้จัดการให้หน่อย
เอ้ย ไหนได้เขาเป็นอะไรอีกอะ
อ่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดก็ได้เพราะว่าขอไลฟ์สดอยู่
เออ
เดี๋ยวจะพาแบบ
พรุ่งนี้ไปพอดีพรุ่งนี้ไปงานที่งานลูกค้าใช่ไหมแล้วก็มีงานเข้าอีกงานเลยพอดีไม่เสียเที่ยวเลยไปงานไปไลฟ์งานลูกค้าเสร็จปุ๊บก็ไปแฉต่อ
ที่ไหนครับ
ของลูกค้าเขาอยู่แถวกรุงเทพแหละอยู่แถว ราม
ได้เดี๋ยวฟอร์ดจะรับงานบ้างฟอร์ดจะรับงานให้พี่แพรรี่
โตแค่นี้ก็ทำไม่ทันแล้ว มาเป็นผู้จัดการให้หน่อย
มีคนที่บุรีรัมย์อ่ะจะสั่งปลา พี่แพรรี่จะเอามาได้ไหม
ไม่ขายค่ะ
ทำไมล่ะ
พูดเล่นเอาไปได้นะวันที่เขาจะไปอ่ะเพราะว่าปลาที่สุกแล้วมันอยู่ได้หลายวันมากเพราะว่าเราขายแบบสุกตัวเองขายไว้เลยตัวเองขายไว้เลย รับออเดอร์เลยเดี๋ยวให้แพ็คละ
ได้ เดี๋ยวให้ค่าในหน้านะเดี๋ยวมีค่าในหน้าโอเคไหม
หมายถึงค่าในหน้าอะไรอ่ะ
ก็คือค่าในหน้าขายปลายครับ
ให้แพ็คละ30 บาทอ่ะ
จริงเหรอ
จริง ก็เขาขาย380อ่ะเขายอมขาดทุนไป30 บาทให้ตัวเอง
อ๋อคิดว่าขายให้ฟอร์ด30 บาทแล้วให้ฟอร์ดไปขายเอา300กว่าบาท
ไปจับเองไปตกเองในทะเลค่ะ ของซื้อเข้ามาไม่ได้ไปขอเข้ามา แอบดูผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่คนแก่พี่แพรรี่ทำบาป
กินข้าวยัง
กินแล้วกินแล้วครับ
กินกับอีหยัง
กินกับ หมูสับ
หมูสับอีกแล้วเนี่ยเขาวิ่งกันเห็นไหมเขาคนบุรีรัมย์เขามีแต่คนรักสุขภาพเวอร์
นี่เดี๋ยวพี่แพรรี่เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวจะเห็นแล้วแบบ จะเสียว
อ้าว
พี่แพรรี่อาจจะเสียวแล้วแบบโอ้แล้วแบบจะคิดแบบ
แล้วทำไมต้องเสียวคะ
นี่เห็นไหมล่ะ
ไหน โอ้ยไม่มีใครหล่อเท่าผัวฉันหรอก
ใช่เหรอ
เบื่อ
นี่แหละอยู่หน้ากล้องก็พูดอย่างนี้แหละ
บุรีรัมย์ไม่มีใครหล่อเลยอะแฟนฉันหล่ออยู่คนเดียวโอ้
แหมกล้าพูดนะ นี่วันนี้ไลฟ์สดเสร็จก็ผ่านแล้วผ่านในนั่นแล้วครับ
อะไรอะผ่านอะไร
ก็ไลฟ์สดปุ๊บเขามันก็จะได้รายได้แล้ว
เหรอ
ครบเกณฑ์อ่ะครบเกณฑ์เขาฟอร์ด
ใช่ใช่ใช่ไลฟ์สดดีกว่านี้อีกนะที่รัก
จริงเหรอครับ
มันเป็นการ stream ไง
อ๋อ
โฆษณาเข้าใช่
เฮ้ย
ถือว่านะเดี๋ยวนี้ทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ลงแต่คลิปเรียวเต็มไปหมดนะ
ก็พี่แพรรี่บอกว่าทำอะไรก็ลงไปเลยเนี่ยฟอร์ดมาบูธน้องๆเนี่ยฟอร์ดก็ลงเต็มเลย
จริงจริงเอาบางคนเขาคนตามเขาก็หลักพันเขายังขยันลง
ใช่ แต่ว่าคนติดตามอาทิตย์หนึ่งอ่ะขึ้น10,000แล้ว
อะไรนะคนตามเพิ่มเหรอ
คนตามเพิ่ม10,000สวัสดีครับคุณนัตตี้ ทำไมต้องไม่เห็นอะไรแบบนี้เอ้ย พูดเลยครับไลฟ์เลย
อะไรอะไรอะ
ไลฟ์เลยไลฟ์เลย
ไลฟ์อะไรพี่
ตั้งใจตั้งใจ
<laughs> อะไรเนี่ยเราไม่เห็นหน้าเห็นตาเห็นอะไร อันนี้อยู่ในเขตรั้วมหาลัยเหรอคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวกว่าจะได้วิ่งเราก็ต้องรอให้คนครบก่อนแล้วก็มาวิ่ง
อะไรนะ
กว่าจะได้วิ่งก็ต้องรอเพื่อนก่อน
โอ้ยกว่าจะได้วิ่ง หมดแต่รอเพื่อนรอนานโอ้ยตายแล้วใส่เสื้อแบบนี้แบบโอ้ยทำใจไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะฉันเห็นผู้ชายใส่เสื้อแบบนี้
อ้าว
ฉันแพ้
อุ้มผมอ่ะ อ้าวอุ้มอยู่ไหนวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
นู่น
ไหน ไหน พัทมน
หมด
เดี๋ยวฟอร์ดไปก่อนนะพี่
ไปไหนล่ะ
ไปวิ่งครับ มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ไปเลย
นี่
จบ
เย็ด
มาให้จอดใช่ไหม
รอ
เย้
สวัสดีครับ
จอดสวัสดีครับ
เออหนึ่ง ดีค่ะทุกคนฝากแฟนพี่ด้วยนะ
ไปแล้วไปแล้ว
นานดิคนอะไรทำไมละออจัง
แค่นี้แหละ
เอ้ย
โอเค
มีคนเพื่อนบอกว่าคนอะไรทำไมละออจัง
พูดอย่างนี้อยากกินอะไรบอกมา
อยากกินอะไรเฮ้ยหนึ่งโปรขอสักโปรหนึ่ง
เดี๋ยวก็ค่อยไปบุรีรัมย์ก่อนแค่นี้แหละ
ได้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  โอเคครับแค่นี้แหละ ในบอลนะ บอลนะ
กำลังเคลียร์ปัญหาชีวิตอยู่
อ้าวไม่เสร็จอีกเหรอ
ไม่ต้องทำความดีประมาณ1 อาทิตย์
บอกแฟนเก่าเธอว่าอยากจะมีปัญหากับเขามาเลย
ทำความดีเพื่อเมียไม่พอ เพลงสวยว่ะ เพลงสวย
นู่นไงนู่น ไม่นู่นน่าจะจอดตรงนู้นมั้งข้างสนามวอลเลย์ชายหาด เก่งในเข้าวินเหรอ
ไม่รู้ของเพื่อนของพี่กูอ่ะ ที่ได้ของพี่
แค่ไปแล้วนะครับทุกคนหรือว่าจะไปด้วย <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบาย
วิ่งปากแดงเนาะ